พวงมาลัยก่อนนะครับ พวงมาลัย พวงมาลัยก่อน พวงมาลัยก่อนทีหลังนะครับ พวงมาลัยสีด้านก่อนนะ1 2 3 4 5พวงมาลัยนะครับ น้องเตรียมธูปหาง คนเตรียมธูปหางพร้อมนะครับ
หมายความเคารพศาลพ่อขุนงามเมือง กดเอ้า พัก
ลำดับต่อไป จะเป็นพิธี ถวายพวงมาลัยสี่ทิศ และถวายพวงมาลัยพระกรบัดนี้พร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญประธานพิธีถวายพวงมาลัยและถวายพวงมาลัยพระกรตามลำดับขอเรียนเชิญครับ ขออนุญาตพวงมาลัยพระกรครับ ขอเรียนเชิญด้านหน้าครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชาเครื่องบวงสรวงครับ ลำดับต่อไป อนุศาสนาจารย์จะได้กล่าวบทอัญเชิญเทวดาเชิญทุกท่านประนมมือครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามันตาจังกวาเลสุ อันตรคันชันตุจะเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักขโมขะทัง สักเค กาเม จะรูเป คิริสีคารตเต จันตลิเค วิมานเน ทีเประเท จะคาเม ตารุวนาคหานี คีหะวัทุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลทละวิสเม ยะคะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวมิสุนันตุ อายาจนะกาโล อายัมพทันตา อายาจนะกาโล อายัมพทันตา อายาจนะกาโล อายัมพทันตา สาธุ อุกาสะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญมวลเทพเทวา มหาพรหม ที่เสด็จ อนุกรมเสวยสวรรค์ชั้นกามภพ และรูปภพ อีกทั้งปวงเทพารักษ์ ที่พำนักเหนือสิ่งคอนบรรพตยอดคีรี ทั้งเทเมในโคหาแหวทานละหานหวย อีกด้วยเทวาในเวหานาภากาศ ที่มานมาดมนทิรา อีกทั้งเหล่าเทวาในก่อแก่งแหล่งรัฐคามนิคมคม ในชมรมแดนเพลิกษาพนาเวศอยู่ในเขตเคหาและไรนา อีกทั้งพำนักทั่วไป ตามภาคพื้นพระสุธา ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือบนบก ในที่รกไม่ราบเรียบ อีกทั้งทวยยักษ์คนทันและพญานาคที่สถิตชิดไกลในสำนักไม่ห่างเหิน ข้าพเจ้าขออัญเชิญลงมาสู่ ยังโรงพิธี เพื่อจะได้ฟัง สวนี พันโทอิทธิศักดิ์ยาจามิ ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษา วิชาทหาร มณฑลทหารบกที่34ประธานพิธี ข้าพเจ้าขอเชิญเสด็จลงมา สู่โรงพิธี บัดนี้ เถิด สาธุ ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีนะครับ ได้ปักธูปหางที่เครื่องบวงสรวงขอเรียนเชิญครับ และขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนกำลังพลในนามของคณะผู้บังคับบัญชาร่วมปักกันปักธูปหางร่วมกันกับผู้บังคับหน่วยฝึกครับขอเชิญครับ คำบวงสรวง คำบวงสรวงของผม คำบวงสรวงของผม
คำบวงสรวง
ขออนุญาตเดินรอบเลยครับผม ครับ
เราไปใส่ในขวดแล้ว ลูกแข็งแรง
รักนั่งจองนั่นเนาะ น้ำเปล่าเจ้าเรา
มือชี้ไม่มีใครปักเลย เรือใครเรือใคร มาสุดแล้ว ง่ายเลยนะ
เลขล็อกไว้แล้ว
เราอยู่ได้ด้วยความหวังนี่แหละสังคมนะเรื่องนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวไม่พอใช้
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญประธานพิธีได้กล่าวคำบวงสรวงเจ้าหน้าที่เชิญแซมประธานครับ
ขอเดชะพ่อขุนงำเมืองและพระภูมิเจ้าที่ ผู้สถิตอารักขา ภูมิภาคเขตนี้ ด้วยวันนี้เป็นวันมหามงคลข้าพเจ้า พันโทอิทธิศักดิ์ยาจานิ ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 34 พร้อมด้วยข้าราชการ ได้จัดเครื่องสังเวยพร้อม เครื่องสักการะบูชา น้อมถวายแด่พระองค์ท่าน และพระภูมิเจ้าที่ ขอพระองค์ท่านและพระภูมิเจ้าที่ โปรดรับเครื่องสังเวยทั้งหลายเหล่านี้ และโปรดแผ่บุญญาภินิหาร อภิบาลรักษา ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้ปราศจากทุกข์โศก โรคภัย อุปสรรคอันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสูญ สิ้นไป ได้โปรด ประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายประสบแต่ความสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในทุกสถาน ตลอด การทุกเมื่อ อันหนึ่ง ในวันนี้ ข้าพุทธเจ้า ทั้งหลาย จักได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันสถาปนาหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 34 ครบรอบ 35 ปี ขออัญเชิญดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพ่อขุนงำเมืองและพระภูมิเจ้าที่ ได้โปรดอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ ของข้าพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธี และคณะผู้บังคับบัญชาได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ที่เครื่องบวงสรวงครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคณะนายทหารครับ
เดี๋ยวก่อนแหละ
คือไอ้ที่จุดนี้คือจุดเอาเลขใช่ไหม
หลังพระที่เราขัดนะครับ ตรงเป๊ะเลย
เหรอ เราไม่ได้ขัดไม่ได้นั่นทีละ
รู้อีกทีตอนวันหวยออกแล้ว หลังพระแล้วคัด
ขออนุญาตเรียนเชิญ ขอเชิญผู้ควบคุมแถวครับ
หมายความเคารพ ศาลพ่อขุนงามเมือง ต้อง
เสร็จพิธีครับ